หลายพันปีมาแล้วที่พืชสมุนไพรเก็บงำรหัสธรรมชาติไว้ รหัสแต่ละชุดซ่อนความลับอันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมนุษย์ ในอดีตความรู้เรื่องสมุนไพรขึ้นอยู่กับประสบการณ์อย่างเดียว ด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยี การศึกษาสมุนไพรจึงต้องอาศัยกำลังมนุษย์ ด้วยการวิจัยพืชสมุนไพรมายาวนาน แอมเวย์ไม่เพียงเข้าใจในภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่ยังต่อยอดด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ Smart Herb ฐานข้อมูลสมุนไพรอัจฉริยะแห่งแรกถือกำเนิดขึ้น เพื่อถอดรหัสไขความลับของพืชสมุนไพร ช่วยให้เราเข้าใจว่าพืชสมุนไพรทำงานอย่างไร ที่สำคัญรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นต่อสุขภาพของเรา ข้อมูลคือพื้นฐานของการถอดรหัสพืชสมุนไพร เป็นองค์ประกอบของระบบ Smart Herb สำหรับ Smart Herb เราได้สร้างฐานข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม จากประสบการณ์ของเราและข้อมูลมากมายเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่
อัลกอริทึมได้รับการพัฒนาจากองค์ความรู้เรื่องสมุนไพรของเรา เพื่อนำมาใช้ประโยชน์สูงสุด และเป็นทางเลือกสำหรับอนาคต มีพื้นฐานอยู่บนข้อมูลของเราที่ประกอบด้วย ข้อมูลส่วนผสม โครงสร้างของพืช คุณสมบัติ การออกฤทธิ์ สูตรยาดั้งเดิม และวิธีการใช้พืชสมุนไพรแต่ละชนิด เราพยายามอย่างยิ่งในการเก็บข้อมูล จำแนกประเภท การตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดจากหลายแหล่ง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ ช่วยให้อัลกอริทึมทำงานได้ดีที่สุด
เพื่อตอบทุกโจทย์สุขภาพ เทคโนโลยี Smart Herb เอ ไอ ช่วยให้เราคำนวณพืชสมุนไพรที่มีศักยภาพสูงสุด แนะนำส่วนผสม และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ของเราคัดเลือกสูตรที่ยอดเยี่ยมที่สุด พร้อมกับประสิทธิภาพและความปลอดภัย
คนจำนวนมากมีภาวะระดับกลูโคสในเลือดผิดปกติ Smart Herb ช่วยให้เราค้นพบส่วนผสมอย่างใบหม่อนและลูกซัด ไฟโตนิวเทรียนที่สำคัญอย่างไบโอฟลาโวนอยด์และอัลคาลอยด์ในพืชสองชนิดนี้ช่วยควบคุมระดับอินซูลินในเลือดและส่วนต่างๆของร่างกายที่มีผลต่อระบบเผาผลาญซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดและได้รับการพิสูจน์ประสิทธิภาพจากการทดสอบทางคลินิกของเรา
นอกจากนี้เทคโนโลยี Smart Herb เอ ไอ ยังพิสูจน์ประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ ด้วยการตรวจสอบย้อนกลับไปยังส่วนผสมและค้นหาว่า พืชสมุนไพรมีผลต่อส่วนใดของร่างกายและมีผลอย่างไร
Nutrilite ออกแบบอัลกอริทึมอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีแพทย์แผนจีน ร่างกายของเราเป็นระบบที่ละเอียดและซับซ้อนมาก ประกอบด้วยโมเลกุลเล็กๆ นับแสนโมเลกุล อัลกอริทึมของเราพิจารณาปฏิสัมพันธ์ของแต่ละองค์ประกอบกับร่างกาย เผยให้เห็นถึงการทำงานทั้งหมดของพืชสมุนไพร เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของการแพทย์แผนตะวันตก ซึ่งอาจเกินจินตนาการของจางจ้งจิง ผู้เขียนตำราไข้
Smart Herb คือการผสมผสานอันยิ่งใหญ่ระหว่างประสบการณ์เดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
Smart Herb เกิดจากการเก็บข้อมูล ค้นคว้า และการสร้างอัลกอริทึม ซึ่งเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมในการผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม เข้ากับวิทยาการสมัยใหม่ จนเกิดเป็นนวัตกรรม นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของแอมเวย์และยังเป็นก้าวต่อไปสำหรับอนาคตที่สดใสอีกด้วย
ตั้งแต่เริ่มต้น งานวิจัยของเราได้ตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Genomics และ Phytomedicine ซึ่งได้รับการยอมรับโดยผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม ด้วยเทคโนโลยี ทรัพย์สินทางปัญญา ข้อมูลขนาดใหญ่ และความสามารถอันแม่นยำของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างพืชสมุนไพรและสุขภาพของมนุษย์ได้รับการถอดรหัสแล้ว การถอดรหัสพืชสมุนไพรคือการนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่สุขภาพของมนุษย์ Smart Herb สนับสนุนเราด้วยนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์สุขภาพใหม่ๆในอนาคต และจะยังคงเดินหน้าไขความลับสุขภาพสู่อนาคตที่ดีกว่า Nutrilite จาก Amway